สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ท่าเทียบเรือประมงหาดวอนนภานะคะ ดังที่เห็นในคลิปตอนนี้ก็คือจะเห็นว่ามีความสวยงามจรรโลงใจมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาประมาณ6โมงเย็นนะคะ ที่เรามาถ่ายคลิปนี้นะคะท่าเทียบเรือนี้จะทอดยาวเข้าไปในทะเลเป็นความยาวประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะคะ ก็จะมีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งเด็กเล็กวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวแล้วก็คนที่สูงอายุแล้วเขาพากันมานั่งเล่นนั่งรับลมชมวิวมาตกเบ็ดตกปลามาเซลฟี่มาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือคนกำลังเดินทางมาท่องเที่ยวกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ บนสะพานนี้เขาก็ห้ามไม่ให้มีการนำรถยนต์เข้ามาในสะพานนี้นะคะ เพราะว่าสะพานมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวอาจจะทำให้สะพานถล่มจนเกิดเป็นอุบัติเหตุได้นะคะ เขาก็จะอนุญาตให้นำเข้ามาได้เฉพาะรถเล็กหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานนะคะ ที่นี่ก็จะเปิดตั้งแต่เวลา6โมงเช้าไปจนถึง4ทุ่มนะคะ หลัง4ทุ่มนี้เขาห้ามไม่ให้นำรถหรือว่าไม่ให้คนเข้ามานะคะ สะพานนี้ก็จะทอดยาวไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ คนก็ถือว่าเยอะนะคะ ที่มาวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ จะสังเกตเห็นว่าคนที่มานั่งเล่นรับลมชมวิวกันอยู่ที่นี่ต่างคนก็ต่างมากันเป็นคู่ๆนะคะ บางคนก็มาเดี่ยวนะคะ บางคนก็มากันเป็นกลุ่มใหญ่ตั้งแต่ 3-5 คนขึ้นไปนะคะ จะไม่มีใครนำเสื่อมาปูนั่งนะคะ ยกเว้นแต่เป็นเก้าอี้พับเล็กๆเพื่อมานั่งรอตกปลานะคะอย่างแบบนี้นะคะ เพราะว่ากว่าปลามันจะกินเบ็ดนั่งรอนานก็อาจจะปวดขาหรือว่านั่งตรง ราวสะพานที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ตรงนี้นะคะ มันก็ จะเสี่ยงเกินไปนะคะ เขาก็จะนำเก้าอี้พับเป็นเก้าอี้พับแบบผ้าเล็กๆมานั่งกันนะคะ เท่าที่เห็นส่วนมากนี่ก็เป็นเก้าอี้พับแบบ เตี้ยๆนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆนะ ก็มานั่งตกเบ็ดตกปลากัน แล้วก็นั่งจับกลุ่ม ดื่มเครื่องดื่มกันนะคะ แต่อันที่จริงในสะพานนี้เขาก็เขียนป้ายไว้ว่าห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามา ห้ามเปิดเพลงเสียงดังนะคะ ให้เข้ามาในที่นี้ได้เพื่อมาสันทนาการกันแบบเงียบๆนะคะ ก็เป็นสะพานที่เพิ่งสร้างใหม่นะคะ สร้างยังไม่เสร็จนะคะ ที่เห็นเป็นปูนเปื่อยๆขาวๆอยู่เนี่ยก็คือเขาสร้างยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ แต่ว่าก็มีคนเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเรือของชาวประมงนะคะ เขาก็นำมาจอดเทียบเรือพักเรือไว้ตรงนี้ก่อนที่จะนำสัตว์น้ำที่ไปจับหามาได้ขึ้นมาฝั่งนะคะ บางคนก็เอาเปลมานอนนะคะ เปลนอนแบบนี้นะ ก็วิวดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ บางคนก็มานั่งเล่นแบบเล่นโทรศัพท์นะคะ ซึ่งฟ้าใสก็ยังไม่เคยมาสะพานนี้นะคะ เป็นการมาที่นี่ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเขาเปิดตรงนี้ได้แค่ประมาณ 6 เดือนนะคะ ก็ได้เดินทางมาที่นี่นะคะ เพราะว่าตั้งใจมาเที่ยวบางแสน แต่ว่ารถมันติดนะคะ ไม่มีทางเข้า ไม่มีที่ให้จอดรถนะคะ ก็เลยขับรถลงมาเรื่อยๆ ตรงหาดวอนนะคะ แล้วมันมีป้ายชี้บอกว่าสะพานเปิดใหม่ท่าเทียบเรือหาดวอนนภานะคะ ก็เลยขับลงมาดูนะคะ ก็เลยเห็นว่ามันสวยแปลกดี มีคนมาที่นี่กันเยอะอยู่นะคะ เราก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ จะสังเกตเห็นว่าแต่ละคนที่มาที่นี่เขาก็จะมีคันเบ็ดมาตกปลากันแทบจะทุกคนนะคะ อันนี้เรือนะคะเพื่อนๆ เรือของชาวประมงก็เรือก็ค่อนข้างลำใหญ่อยู่นะคะ เมื่อกี้เขากำลังขนหมึกลงจากเรือนะคะ แต่ว่าเรามาไม่ทันนะคะ มองเห็นแต่ไกลๆนะคะ เราไม่ได้เข้ามาถ่ายนะ ลืมไปนะคะ เพิ่งมาถ่ายให้เห็นตอนที่เขาขนของเสร็จนะคะ นี่เป็นทางเดินที่เราเดินมาเมื่อตะกี้นะคะ ประมาณ 3 กิโลที่เราเดินทางเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ว่าเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของหาดวอนนภานะคะ ตรงนี้ก็เป็นท่าเทียบเรือเปิดใหม่หาดวอนนภา มันก็จะอยู่ส่วนท้ายๆสุดอยู่ติดกันกับหาดวอนนภานะคะ ก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเช่นกันนะคะ ยามเย็นยามค่ำมาเขาก็จะมีการเปิดไฟประดับประดาจากร้านค้าร้านขายที่อยู่ติดริมหาดวอนนภาก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ
อันนี้คนเขาก็จะมาเดินออกกำลังกาย แล้วก็มาถ่ายรูปรับปริญญา ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง รวมถึงมารับลมชมวิว มาออกกำลังกาย มาตกปลากันนะคะ เพื่อนๆ ที่เห็นเป็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นก็คนนะคะ เพื่อนๆ คนจะอยู่บนสะพานนั้นเยอะมากๆนะคะ เป็นสะพานที่ยื่นลงไปในทะเลนะคะ อันนี้คือหาดวอนนภานะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะคะ